สวัสดีนะครับพบกับเขาว่ามาอีกแล้วนะฮะ วันนี้ไปเดินเล่นเซเว่น ไปเจอไอ้ตัวนี้ฮะนี่ ซอสสไปซี่เกาหลี เขาบอกมันเผ็ด จี๊ดจ๊าด นึกขึ้นได้นะฮะต้องทำไก่เผ็ดเกาหลี โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน ว่าไก่เผ็ดเกาหลีมันทำยากหรือเปล่า ไปเลยฮะ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นน่องไก่นะฮะล้างให้สะอาดแล้วเราจะมาหมักกัน แล้วก็ใช้ซอสอเนกประสงค์นะครับวันนี้ผมใช้ซอสอเนกประสงค์ เคยทำคลิปมันไว้แล้วนะฮะตั้งแต่แรกๆเลยไปย้อนดูกันได้นะครับ ซอสผัก ซอสผัดซอสหมัก ใช้ตัวเดียวกันนี่แหละครับ เค็มๆหวานๆใช้ได้แน่นอนครับ ทดลองมาแล้ว นี่เมนูง่ายๆครับ แล้วเดี๋ยวเราเติมแป้งข้าวโพดลงไปหน่อยนึงนะครับ ให้เขาดูดซับน้ำ หมักของเราด้วยนะฮะ นี่ก็คนให้เข้ากันละ ให้เข้ากันเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพักไก่ไว้นะฮะ ประมาณ30นาทีเป็นขั้นต่ำนะฮะแรปเรียบร้อยแล้วเข้าตู้เย็นไม่ต้องเป็นช่องฟิตนะครับช่องธรรมดา พอครบ30นาทีแล้วเนี่ยเรามาคลุก ชุบกับแป้งแห้งนะฮะ เพื่อนำลงทอดนะครับ ตั้งน้ำมันใช้ไฟกลางนะ แล้วก็เริ่มทอดไก่ได้เลยครับ ไก่ลงทอดเลยไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ไปทางอ่อนเลยก็ได้ครับไฟ ทอดไก่ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าเราทอดด้วยไฟอ่อนๆไฟกลางไฟอ่อน มันจะได้สุกถึงข้างในนะฮะ ก็หมั่นคนหมั่นกลับด้านมันด้วยนะครับ จะได้ไม่ไหม้ด้านเดียว ถ้าเป็นไปได้ใส่น้ำมันให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับให้มันท่วมไปเลย ได้แล้วครับ สีมันเข้มแล้ว สวยแล้วข้างในสุกแล้วทอดมาได้ระยะหนึ่งแล้ว เราขึ้นไปพักนะฮะซับน้ำมันด้วยทิชชู่ด้วยนะฮะเวลาพักไว้ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาคลุกซอสกันนะฮะสะดวกสบายฮะไปซื้อเอาในเซเว่นนะครับซอสสไปซี่เกาหลี ผมเห็นเขาว่ามันเผ็ดผมก็ลองมาทำดูนะครับ ก็ราดไปคลุกไปนะครับเอาให้ทั่ว อยากได้เผ็ดขนาดไหนก็ใส่กันเข้าไป คลุกไปเลยนะครับ สีสวยมากเลยนะครับ แต่สักพักนึงมันจะดำนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ไปจัดจานกันดีกว่าครับ จัดจานก็ไม่ยากฮะเอาไก่ลงให้หมด ทำไงก็ได้ให้ลงให้หมดจานนะฮะ ต้นหอมผักชีนิดหน่อยเพื่อความสวยงามนะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็เสร็จไปแล้วนะฮะกับไก่เผ็ดเกาหลี แต่ถ้าเป็นผม ผมจะไม่กินแบบนั้น ผมจะกินอีกแบบหนึ่ง ไปซื้อมาม่าตัวนี้มาฮะ มาม่ารสเผ็ด ของโอเคนะฮะ ไหนๆไก่มันเผ็ดแล้วเดี๋ยวตัวนี้ต้องเผ็ดตามด้วย ไปทำมาม่ากันได้เลยฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาม่าด้วยไก่เผ็ดเกาหลีด้วย2เผ็ดเลยทีนี้ สุดยอด เดี๋ยวได้ลองกัน มาแล้วฮะนี่ เป็นไงเป็นไงมาม่าไก่เผ็ด มาม่าก็เผ็ดไก่ก็เผ็ด ตายห่า เรามาชิมกันดีกว่าฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง ร้อนด้วยประเด็น เรา ลองมาม่าก่อนดีกว่า เผ็ด เข้ามาก็เผ็ดเลย ไปนิดเดียวก็เผ็ดละ ดีแล้วเรามาลองตรงนี้ อันนี้ก็เผ็ด ดีว่ะ ซอสเขาดีเลยนะฮะอร่อยเลย แต่ผมลืมโรยงาขาวอะ ลืมโรยงาขาวไป ถ้าโรยงาขาวน่าจะดีกว่านี้ บางคนถามว่า รู้ได้ไงว่าไก่สุก ถ้าไก่สุกก็ต้องพ้นพฤหัสไปฮะ หยอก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  ไก่เนี่ยฮะถ้าเราทอดด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ก่อนที่มันจะสุกอ่ะเสียงน้ำมันมันจะดังขึ้นนะ เสียงน้ำมันมันจะดังขึ้นกว่าเดิมอ่ะแสดงว่าน้ำข้างในมันเริ่มออกแล้วเราทอดอีกสัก 1-2 นาที ก็ เผ็ด <laughs> ก็สุกแล้วฮะ โอเคนะฮะเมนูวันนี้ รสเจ็ดรสจัดจะรสเจ็ด รสจัดด้วย อร่อยด้วยทำง่ายๆด้วยซอสมีขายในเซเว่นนะฮะไปเดินดูกันได้ แล้วก็ผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะฮะ เผื่อใครอยากทำเมนูง่ายๆแบบนี้กินที่บ้าน นี่กินไม่เลิกเลยเนี่ยเผ็ด แล้วเดี๋ยวติดตามกันนะฮะคลิปต่อไปผมจะทำอะไร เป็นเมนูง่ายๆฮะเขาว่ามาอร่อยเราก็ทำให้อร่อยเนี่ยเขาว่ามาเผ็ดแม่งก็เผ็ดจริงๆอ้อ แล้วก็ผู้ที่ผ่านทางมาก็ฝาก Subscribe นะฮะเพราะว่าจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะฮะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วฮะ โอเคนะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย โคตรเผ็ด